สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้อยู่กันในเกม The Creature in My Dream จากทีมผู้สร้างแคมป์ทีมนะครับ เจ้าของเดียวกันกับที่สร้างเกม The Pelican Creature นะ แน่นอนครับ เกมนี้เป็นเกมสยองขวัญแน่นอนนะครับ ที่ว่าด้วยเรื่องราวของฝันร้ายของเด็กน้อยคนหนึ่งและเขาจะต้องเผชิญหน้ากับมันด้วยตัวเองนั่นเองนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปฝันร้ายด้วยกันเลยครับคุณผู้ชม ไป เสียงตอนเข้าเกมสะพรึงเหมือนเดิม ให้คลิกซ้ายเหรอ ได้เลย ความฝันช่างแปลกประหลาด มันแทบจะเหมือนกับหนังที่ไม่สามารถก่อได้ ไม่รู้สึกถึงทิศทางหรือว่าเหตุผล มันเป็นสถานที่ที่ต้องเผชิญหน้ากับความกลัวอย่างแท้จริง บ้านหลังนี้คือที่ที่ทุกอย่างได้เริ่มต้นขึ้น โดยไม่มีทางละสายตาจากหนังได้ ฉันจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น ฉันนี่หมายถึงผมใช่ไหม <laughs> อันนี้เราตื่นนอนแล้ว ตื่นแบบ ตื่นจริงๆหรือว่าตื่นในฝันวะเนี่ย เมื่อตอนที่ฉันเป็นเด็ก ฉันกลัวความมืด ผมก็กลัวนะ ใครๆก็กลัวทั้งนั้นแหละตอนเด็กๆอ่ะ ดังนั้นพ่อแม่ของฉันจึงเปิดไฟทางเดินเอาไว้ คิดดีคิดดี โดยปกติแล้วมันช่วยให้ฉันนอนหลับได้เร็วขึ้น ฮะ แต่คืนนี้มันไม่ปกติใช่ไหม <laughs> ยังไงก็ตาม ในคืนหนึ่งฉันไม่สามารถนอนหลับได้ด้วยตัวของฉันเอง อ้าว แล้วทำไงอ่ะ แล้วฉันก็อยู่ตรงนั้น ตื่นมากลางดึก แล้ว <laughs> ทำยังไงอ่ะ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะไปเคาะห้องพ่อห้องแม่แล้ว แบบว่าขอนอนด้วยครับ จ้องมองไปที่ประตู รอให้ร่างกายของฉันรู้สึกง่วง โอ้โห มันน่ากลัวตรงจ้องมองไปที่ประตูเนี่ยแหละ หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อะไรอะ คลิกขวาเพื่อซูม เอาอีกแล้ว มีให้ซูมอีกแล้ว ซูมเพื่อ คือการซูมเนี่ยคุณผู้ชมมันน่ากลัวกว่าเดิมอีกนะ ผมบอกตรงๆ โอ้ มันเงียบแปลกๆนะคืนนี้ มันรู้สึกผิดปกติ จ้ะ เห็นด้วย <laughs> ด้วยเหตุผลบางอย่าง จู่ๆฉันก็รู้สึกได้ถึงความวิตกกังวล โอ้ยเสียงเพลงมันบิ้ว ยังไง กระพริบตาอันนี้เราง่วงแล้วกำลังจะหลับแล้วใช่ไหม แต่ไม่หลับไง แล้วมีบางอย่างเหมือนผ่านประตูเราไปเป็นชายร่างใหญ่หรือเปล่า ฉันไม่คิดว่าฉันได้ยินเสียงพ่อแม่ของฉันเปิดประตูห้องนอนนะ อ้าว ฉันจะลุกไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> โธ่เพื่อนนอนเถอะไม่ต้องลุกไปดูหรอกจริงๆไม่ผมไม่อยากไปดูผมอยากนอน <laughs> ทำไมอ่ะ เอาละครับคนใจกล้ามักจะตายก่อนนะคุณผู้ชมตามแบบฉบับหนังผี มาเลย เอาแหละได้เวลาสำรวจบ้านใช่ไหม เอ๊ะเอามีการกระตุกเล็กน้อยครับคุณผู้ชมโหลดผีแน่นอน มีห้องนอนเราเอ๊ะทำไมเป็นเตียงคู่เลยเนี่ยทำไมมีหมอนสองใบอ่ะ เตียงคู่นะเนี่ย โอเคช่างมัน <laughs> มีหนังสือเล่มสีเขียวด้วยกดอะไรได้บ้างไหมครับ ไม่ได้เลย โอเคงั้นออกจากห้องแล้วกันกด E เพื่อเปิดประตูเปิดเลยครับ เอ๊ะ นี่มัน รูปไอ้กอริลลากับคนที่อยู่อีกเกมนึงนี่หว่าเกมนี้เขาก็มาใส่ด้วยเว้ย เจ้าสิ่งมีชีวิตเมื่อกี้นี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนป่ะนะฮะมันไปทางประตูนี้ครับแต่ว่าเราจะไปทางซ้ายก่อนอ้าวบ้านมีแค่นี้เหรอเนี่ย อุ้ยตกใจ <laughs> ตกใจเงาตัวเอง อันนี้เป็นหน้าบ้านละสิออกได้ไหมไม่ได้เป็นหน้าบ้านครับเพราะว่าฝั่งนี้มีตู้เก็บรองเท้าเนาะถ้ามีตู้เก็บรองเท้าอย่างนี้แสดงว่าเป็นหน้าบ้าน โอเคอันนี้ห้องพ่อห้องแม่ป่ะเข้าได้ไหม ไม่ได้เอ๊ะ ประตูนั้นข้างในเหมือนจะมีแสงไฟอะไรบางอย่างด้วย คืออะไรอ่ะ มองซ้ายมองขวา เอ๊ะ <laughs> ไอเงาเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ อ๋อมันคือหลอดไฟเหรอ อ๋อหลอดไฟกินข้าวครับไม่มีอะไร อุ้ยมีรูปแพนด้าแดงด้วยน่ารัก นี่ พร้อมกับทีวีฮะ อะไรอ่ะ อันนี้ใช่บ้านเราเปล่าวะ แล้วนี่ก็คือห้องเราเดี๋ยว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  มันเหมือนมีอะไรอุ้ยมาถึงหน้าห้องแล้ว อุ้ยแล้ว มันอยู่ข้างหลังเอ้า ไม่มี แล้วเมื่อกี้ คืออะไร เอาภาพหายไปแล้วคุณผู้ชมมันเหมือนมีอะไรบางอย่างแบบมันถ่ายวิดีโอแบบมาจากทางหน้าบ้านอ่ะแล้ว แต่มันมีเงานะเนี่ย เดี๋ยวก่อนหมอบได้ป่ะอุ้ยหมอบได้ด้วย แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ตัวอะไรวะ มันเหมือนมีใครมาถ่ายวิดีโอบ้านเราอะแล้วแบบมันค่อยๆเข้ามาถึงตรงห้องครัวเนี่ย มาปะวะ ไม่มาเหรอ ฮัลโหล เหมือนมันจะไม่มาครับเอางั้นออกก่อน มันคืออะไรวะหมอบก่อน แอบไปดู อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มันเหมือนเป็นเงาอะไรบางอย่างคุณผู้ชมแต่มันไม่ใช่คน เนี่ย ตัวอะไรวะ มันเป็นหมาป่าเหรอ ผมควรจะทำยังไงเอามีอีกห้องด้วยเหรอมีห้องฝั่งซ้ายด้วยเหรอ มีห้องฝั่งซ้ายด้วย มันหันหลังอยู่ ผมว่าผมอาจจะแอบออกไปได้นะครับแล้วไปทางห้องฝั่งซ้าย โอเคค่อยๆไปอึ๊บอึ๊บอ้าว ทำไมภาพตัด เดี๋ยวก่อนเอ้ยอย่า อุ๊ย ความกลัวคือการไม่ยอมรับแต่มันก็สมเหตุสมผล อย่าตื่นสายเกินไปเพราะยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะ อ้าวเราฝันนี่ว่า เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมผมคิดว่าเกมจากค่ายเนี้ยมันน่าจะมีหลายฉากจบนะครับ ผมว่าเมื่อกี้เนี่ย bad end ชัวร์นะ ยังไงก็ bad end แล้วก็เมื่อกี้นี้จากในกล้องวงจรปิดอะในทีวีอะคุณผู้ชม มันเหมือนมีบางอย่างมันไต่ลงมาจากท่อนี่เว้ย โอ้ my god แล้วก็ผมเพิ่งเห็นว่ามันมีอีกห้องหนึ่งอะ <laughs> คือตอนแรกไม่ได้สังเกตเว้ยว่ามีห้องนี้ด้วย มันอาจจะมี good end แอบอยู่ในนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนกดเปิดปิดไฟได้ไหม มีของอะไรผมเก็บไหมครับ มันต้องมีอะไรบ้างแหละ อะ screwdriver อ้าวเจอไขควงเก็บมาเลยครับ แล้วไขควง เอาไปใช้กับอะไรอ่ะ อุ๊ย มีรูปนี้ด้วยเหรอ <laughs> ขนลุกชะมัดเลยใครเขาติดรูปอย่างนี้ไว้ในบ้านกันบ้าจริง เอาไขควงมา แงะท่อแอร์เปล่า ก่อนที่มันจะมุดลงมาไงแล้วก็ไขท่อแอร์ก่อนเลยนี่อึ๊บ อึ๊บ <laughs> ไม่ให้มันลงมาเอาไม่ได้เหรอ ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม แงะเข้าห้องพ่อห้องแม่ได้ไหม ไม่ได้เหมือนกันว่ะ ไม่ได้ครับ ถ้าอย่างนั้น เล่นไปตามเนื้อเรื่องก่อนก็แล้วกันนะ เรากลับมาที่เดิมนะครับที่ห้องครัว อาจจะต้องใช้อะไรกับอะไรบางอย่างในนี้นะครับ อ่ะดูทีวีเหมือนเดิม มาแล้วไอตัวสิ่งนั้น มันมาแล้วมันมุดมาแล้ว อุ้ยแล้วผมหันไปดูได้ไหม ผมหันไปดูนี่ไงมันมาแล้วคุณผู้ชม ไอ้ย่าหมอไปดูก่อน ที่เดิมป่ะ <laughs> เหมือนเดิมเลย อุ้ย เดี๋ยวนะ เอาเรามุดท่อได้คุณผู้ชมเรามีไขควงแล้วโอเค เอาเลย ไขเลย อ๋อแล้วมาโผล่ห้องนี้ โอเคเลย เฮ้ยแต่ไปต่อไม่ได้นะ มันก็ยังอยู่อ่ะคุณผู้ชมมันยังอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วเรามาห้องนี้เพื่ออะไรวะ อะ อ๋อโอเคโอเคมีท่อแอร์อีกอันนึงครับอ่ะไขเลยอึ๊บอึ๊บ อ้าวทำไมไขไม่ได้อ่ะ ต้องโดดขึ้นโต๊ะก่อนเหรออ๋อโอเคโดดขึ้นโต๊ะก่อน มาเลย นี่เพ่นออกอาจจะ อะ เดี๋ยวก่อนเอาอุ้ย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 น่ากลัวกว่าเดิมอีกขนลุกกว่าเดิมอีกไอ้บ้า เอาแล้ว good end น่ะ หา จบ <laughs> The Creature in My Dream เอ้า แล้ว good end ของผมอ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม The Creature in My Dream นะ ผมว่าเกมของค่ายนี้ทำ sound กับบรรยากาศมาได้น่ากลัวมากๆเลยครับ แต่ว่าเสียดายเนื้อหามันสั้นไปหน่อยเนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วสนุกมากนะฮะ ชอบ <laughs> โอเค ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ